ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสาร์วันเสาร์นะครับพี่น้องครับที่10นะครับพี่น้องเดือนเมษายนปี64ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็กลับมาที่ เพชรน้ำหนึ่งฟาร์มคือเก่านะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้ไปตลาดเด้อครับพี่น้องเด้อกลับมาที่ตลาดนัดออนไลน์เพชรน้ำหนึ่งแหละครับพี่น้อง เห็นว่าเพิ่นมีงัวมาใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายโตเด้อครับพี่น้องครับ เอานี่แหละครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวสิท้ายเป็นน้ำจิ้มไว้ให้ก่อนนะครับเด้อคลิปนี้จะเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งไว้ก่อนว่างัวรอบนี้มาจังไดนะครับเนาะ เดี๋ยวในส่วนคลิปเปิดราคานี่จังไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องอีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้จะเอาเป็นคลิปแบบธรรมชาติบ่ตัดต่อนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละตลาดนัดวัวออนไลน์ครับพี่น้องครับของเพชรน้ำหนึ่งนะครับเด้อ อยู่นี่อยู่บ้านหนองแสงตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดสารคามนะครับ นี่แหละพี่น้องยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิ มีงัวมายืนให้จังซี่ล่ะตลาดนัดออนไลน์ผู้ใดอยากจะได้ก็เข้ามาเรียกเอาเด้อครับเด้อพี่น้องครับก็งัวหลายมีให้เลือกหลายกับถือว่าบ่แพ้ตลาดใหญ่คือกันล่ะครับพี่น้องครับนี่หังเลือกง่ายครับพี่น้องครับบ่ได้แออัดปานใด ซึ่งรวมๆอยู่นี่ผมเบิ่งแล้วนับเบิ่ง ได้ประมาณ35ตัวเด้อครับพี่น้องครับ อาจจะ40พุ่นละเพอทางพุ่นก็มีอีกนะครับพี่น้อง นี่ มีให้พี่ให้น้องแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า คลิปนี้นะครับพี่น้องครับงัวเพิ่นสิมาจังไดเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละรูปร่างลักษณะงัวให้เบิ่งไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับมักโตใดก็จังเลือกเอานะครับพี่น้องครับ นี่มี ซึ่งงัวอยู่ของเพชรน้ำหนึ่งของพ่อเพชรนี่ครับพี่น้องครับราคามันบ่แรงเลยครับพี่น้อง ปกติก็จะเริ่มตั้ง 20,000 30,000 40,000 กว่าๆนิดๆประมาณนี้ครับพี่น้องครับ จักแม่ลูกเถียวว่าหันคูนั่นเพิ่งก็เปิดไป70กว่านึงเด้70ต้นๆนี่แหละเบิ่งรอบนี้จังคูนี่แม่ลูกก็มีเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะรอเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องนี่จังงัวขาวหมูหัวละล้นแบบนี้ก็มีนะครับเด้อหลายมีให้เลือกหลายครับพี่น้องนี่จังรอถ่ายชมกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเปิดราคาให้เบิ่งที่ละตัวแบบละเอียดกันไปเลยนะครับพี่น้องครับนั่นแหละ นี่นะครับเด้อบริเวณของบ่อเพชรนี่เพิ่นกำลังมีการปรับปรุงพัฒนาใหม่นะครับพี่น้องครับในส่วนของคอกเนี่ยก็เริ่มเฮ็ดขึ้นมาแล้วเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังยางไปเบิ่งกันนะครับคอกเนาะก็ถือว่าเฮ็ดหมดหลายพอสมควรแล้วครับ นี่แหละครับงัวรอบนี้ก็สิมาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละจากที่ผมมาถ่ายคลิปแรกๆช่วงเดือนธันวาปลายปีที่แล้วครับพี่น้องงัวก็ยัง10โตซ้ำบ่พี่น้องครับตอนนี้ถ่ายได้หน่อยๆตัวนึงเด้บัดนี้หลังจากถ่ายไปถ่ายมาน่ะลงซื้อออนไลน์ครับพี่น้องครับ นี่แหละงัวก็สิมาประมาณรอบละ 30-40 โตแล้วครับช่วงนี้เนาะ อันนี้คืองัวมาใหม่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ แล้วก็สิมีพวก พี่น้องที่เพิ่นเขามาชมงัวก็สิจอดรถอยู่ฝั่งทางนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ มาแบบนี้เด้อครับเด้อ นี่จังแม่ใหญ่ๆแบบนี้ก็มีเด้อครับพี่น้องครับจังรอติดตามชมไว้กันแล้วกันครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ นี่แหละรูปร่าง จังตัวนี่ราคาที่ถึง 20,000 สมบ่เพียงพี่น้องรอบนี้เนาะ งัวแม่ลูกงัวสาวหลายงัวท้องก็หลายครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่พอเพชรนี่เพิ่นการตลาดเพิ่นดีเด้อครับพี่น้องครับเนื่องด้วยที่เราเคยเฮ็ดเป็นธุรกิจใหญ่มาก่อนเนาะเป็นผู้รับเหมารายใหญ่เลยครับพี่น้องครับแล้วก็ในเรื่องของการตลาดเราเนี่ยเราก็สิ ลงสื่อออนไลน์อาทิตย์ละคลิปซื้อ2คลิปพุ่นละครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมของเราก็ถือว่าใจใหญ่นะครับพี่น้องครับก็มีแถมข้าวโพดบด นะครับพี่น้องแล้วก็รับประกันท้องรับประกันตำหนิทุกอย่างครับพี่น้องครับคันเอาไปแล้วคันว่าบ่ดีบ่ตรงตามสเปคที่คุยกันไว้ก็เอามาคืนได้ครับพี่น้องครับ เพิ่นไปเอาซ้ำครับพี่น้อง เอาผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อการตลาดดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าคันผู้ใดลง โอ้งัวดำคู่นี่ไหมพี่น้อง นี่คู่นี้ใหญ่ๆจังมาเบิ่งกันว่าเด้อลูกตัวแม่เด้อครับจังมาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่ งัวท้องก็สิมีอยู่หลายตัวแล้วครับพี่น้องนี่แต่ว่าแม่ลูกน้อยๆก็หลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดมีสื่อออนไลน์อยู่ในมือกล้าลงคลิปกล้าลงช่องนะครับพี่น้องครับคนกะสิได้เห็นหลายก็อยู่ในตลาดพุ่นละครับพี่น้องครับ เอา นี่แหละใครอยากจะได้ตัวอะไรก็เบิ่งๆกันไว้นะครับ มีมาแบบนี้แม่ลูกก็หลายคู่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ข้าวโพดบดนี่ก็กำลังสิมาลงฟางนี่เพิ่นก็ขายอยู่เด้อครับเด้อ4ก้อน100ครับพี่น้องข้าวโพดบดกระสอบละ50 บาทครับพี่น้องครับ แล้วก็โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันยังมีคือเก่านะครับพี่น้องครับซื้องัวตัวหนึงแถมเสือก10 เมตรนะครับเสือกไม้เลยครับพี่น้องครับ แล้วก็ข้าวโพดบด2กระสอบครับพี่น้องคันซื้อแม่ลูกเอาไปเลย4กระสอบ นี่ นอนเรียงรายอยู่ทั้งงัวแดงงัวสาวงัวน้อย หลายครับพี่น้องครับนี่ ลูกผู้ลูกแม่มีหมดแล้วครับพี่น้องมักแบบไหนนะครับมาเลือกเอานะครับพี่น้องครับ นี่อดใจรอไว้แล้วกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับเด้อนี่ จังแม่ลูกนี่งัวอยู่นี่มันราคาบ่แพงไหมครับพี่น้อง กะที่ผมมาถ่ายนี่ก็อยากให้พี่ให้น้องได้นะครับด้วยพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะหางัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าบางที่นี่อยู่ในช่องผมก็สิมีทั้งนายฮ้อยทั้งคนมาหาซื้องัวไปเลี้ยงก็ที่อยู่ในกลุ่มนี้นายฮ้อยเพิ่นเห็นว่ามันถือเพิ่นก็มาเอาไปก่อนนะครับพี่น้องครับบางที่ก็เอาไปขายในตลาดพุ่นละก็อยากให้พี่ให้น้องเอาก่อนนะครับพี่น้องก็จังไดก็กดถูกใจไว้ก็แล้วกันเพราะว่าคลิปลงไปคลิปใหม่ๆจะเด้งขึ้นมาให้พี่น้องเห็นก่อนหมู่เลยใน YouTube นะครับพี่น้อง นี่แบบนี้ก็มีให้นะครับเด้อเดี๋ยวสิพายางเบิ่งนี่แหละครับ คอกงัวที่เพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับเด้อก็คอกขนาดยาวประมาณส่ำกันล่ะเฮ็ด น่าจะ24คอกบ่ครับพี่น้องครับ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่หลังจากที่ลงคลิปไปประมาณช่วงเดือนธันวาแหละครับพี่น้องนี่แหละการต่อยอดของเราก็มาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับซึ่งคอกนี้ผมถามแล้วเราหมดหลายแสนอยู่เด้ครับพี่น้องครับ คอกนี้น่าจะประมาณ400,000เฉพาะค่าอุปกรณ์นี่ถามเราว่าหันกะว่าค่าสร้างนี่ประมาณเหมา100,000นี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อ นี่แหละวัสดุอุปกรณ์ครับพี่น้องเป็นซื้อเอง เดี๋ยวสิไปเบิ่งในส่วนของสร้างเพิ่นกันสร้างเพิ่นอยู่ทางใดเพื่อมีผู้ใดอยากจะเฮ็ดคอกติดต่อตรงใดไอ้ครับไอ้ผู้ เดี๋ยวเด้อ บ่ได้ยินเสียง บ่ได้ยินเสียงครับพี่น้องว่าดิถามสั่งนี่ดอก เอา นี่แหละครับขอบคุณนะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ คือ ไอ้ครับไปสั่งเขามาจากบ้านไหนครับเนี่ย ว่าปีนี่เนาะ โอ้บ่ได้ยินครับพี่น้อง เอาว่าที่ถามให้พี่ให้น้องฟังอยู่ครับบ้านบ่ได้ยินปานใด เอาผู้ใดอยากจะ ได้สร้างไปเฮ็ดคอกงัวนะครับแล้วก็ติดต่อทางพ่อเพชรก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ เอา นี่แหละครับพี่น้องบริเวณคอกวัวของพ่อเพชรเพชรน้ำหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ พูน เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะว่างัวแต่ละตัวที่นอนกันอยู่หันนี่เพิ่นจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ เอา นี่รถพวกนี้ก็ มารอเอางัวดิครับพี่น้องนี่รองัวหลายคนอยู่ทางพ่อเพชรนี่เพิ่นก็ดูแล take care ลูกค้าไปครับพี่น้องครับ เอา นี่นะครับพี่น้องครับ ก็เฮ็ดเป็นคอกแบบต่อกันไปเลยนะครับจอดกันกับคอกเก่านี่แหละตรงกลางๆนี่ก็จะเป็นรังอาหารสองฝั่งแหละถ้าคิดว่านะครับพี่น้องครับนี่แหละมาเบิ่งของงัวมาตรฐานนะครับพี่น้องครับความเติบโตการเจริญก้าวหน้าของพ่อเพชรนะครับพี่น้องครับนี่ จะว่าซื้อนี่มีอิทธิพลต่อการซื้อขายในยุคนี้นะครับพี่น้องเด้อเพราะว่าคนที่ซื้องัวบางที่นี่เพิ่นก็สินอนอยู่บ้านสั่งเห็นเบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็สิเบิ่งสั่งเอาไปส่งเลยนะครับพี่น้องครับก็สิมีรถรับส่งให้ประจำนะครับพี่น้องครับเอา นี่ จะในคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับก็คลิปต่อไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งราคางัวไปเบิ่งที่ละโตกันไปเลยนะครับพี่น้องครับก็ฝากฟรีฝากน้องติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้แล้วกันครับพี่น้องครับว่าราคางัวสิมาแบบไหนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเจอกันครับพี่น้องครับวันนี้ก็สวัสดีครับ